เก่งหรอกจ้า เว้าซ้ำนี่ล่ะซ้ำ <laughs> บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเว้าไทยก็เว้าบ่เป็นดอก เว้าได้หมู่เพิ่นพอได้ นั่นน้ำหมู่บ่หลายดอกตัด สองสามมื้อก็แล้วดอกพี่น้องมันบ่หลาย ล้ำลาเด้อบัดน่ะพี่น้อง <laughs> เอาก่อน คลิปหน้าเพิ่นน่ะนาทีก็บ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดบอกลูกบอกหลานแหน่เด้อผู้ใดรู้จักก็ได้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ผู้เพิ่นผ่านแล้วก็ได้ ดีใจนำผู้เพิ่นผ่านแล้วขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า เพิ่นซื้อไว้จังไดเนาะจ้าก็ขอบคุณหลงทางตั้งโดนแม่บ่ไล่ๆบ่ได้หยังนำหมู่จักเที่ย เลยมาเริ่มเฮ็ดน่ะสอกมื้อนี้ล่ะไล่เป็นตูเป็นตาเบิ่งก่อน ผู้ใดเนาะ แม่นน้องกิบปะนั่นน่ะ กำลังรับชม ใส่ชุดสวยๆนี่มัน ผู้ใดบ่ ขอยวนประเทศเยอรมนีบ่พี่น้อง มื้อนี้ ที่ติดภาระภารกิจคือใดบ่ ไปปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องก็ไปเยี่ยมบ้านพี่น้อง คอมเมนต์หาพี่น้องคือว่าล่ะเราต้อง ช่วงนี้เพิ่น ผู้ใดก็ไล่ ไล่แล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านไปเป็นกำลังใจพี่น้อง ผู้เพิ่นกำลังไล่ ขอบคุณหลายๆสมบัติจำชาติเราก็มาเบิ่งซุมื้อซุมื้อมาให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อ ขอบคุณ กำลังรับชม ใส่ชุดสวยๆนี่มัน ผู้ใดบ่ขอจ้า ไอ้เจียงบ่หนาวดอกแต่เอาผ้าปกไว้ซื่อดอกพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหนาวเด้พี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า บ่ได้เปิดพัดลมร้อนอยู่ในห้อง มีละ แปมเศรษฐีก๋วยเตี๋ยวโอ่งโอฟูเข้ามาแล้วกำลังรับชมบ่ากำลังไล่ เก็บนาทีนาง คุยกันถามข่าวถามข่าวกันทุกคนเลยจ้า ไล่บอกกับพี่กับน้องเนาะถามข่าวกัน คุยกันถามข่าวถามข่าวกันทุกคนเลยจ้า ไล่บอกกับพี่กับน้องเนาะถามข่าวกัน เยี่ยมบ้านพี่น้อง ถ้าสิได้นอนก็สามทุ่มสามทุ่มกว่าป่ะถ้าสิ เยี่ยมบ้านพี่น้องผู้นั้นผู้นี้ ปีใหม่แล้วก็ได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเลยจ้า แจ้งแต่งตัวมาเรียบร้อยมื้อน่ะเฝ้าหลายเฝ้าน้ำพี่ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ที่มาให้กำลังใจมารับชมยายเชียงเนี่ยเขาก็ใครเก่งเว้า ตะเกียกอายอายเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่โอ้ยในเพิ่นกล้าบาทสวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนด้วยจ้า คุณแม่สมมุ่ง ยายมุ่ง เลี้ยวผ้าบังไว้ <laughs> ยายแฟงว่าหนาวตีซั่น <laughs> ขอว่าหนาวดอกยายสนอน ก็ว่าก็นุ่งเสื้ออันบักกะเลียง เบิ่งกันโดนหลายพี่น้องก็สิเซ็ง ยอดรักสิทธิโชติมาอีกแล้วยอดรักอะ เห็นเพิ่นลงคลิปลงหยังเฮาก็ แสดง เขียนคอมเมนต์อิหยังนะ ไปโลด เพิ่นก็ <laughs> สาวดิว สาวดิวก็เข้ามาแล้วสลายยศก็เข้ามาแล้วพี่น้องก็โทรมา ก็เลยว่ามันไผโทรมา เข้ามาพี่น้อง บ่ทันได้คุยกันกับพี่น้องเลยพี่น้องก็โทรมาพี่น้องเบิ่งส่ำนั้นแหล้วพี่น้อง บ่มีเวลานั่งเว้ากัน เห็นคอมเมนต์พี่น้องขึ้นก็ บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้เนาะ ได้เจียงไหลก่อนหมู่ ขึ้นเวทีก่อนหมู่ <laughs> เราก็สิลงเวทีเราก็สิไปเยี่ยมพี่น้องมันนะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า แจ้งกับเบาบ่เก่ง เว้าได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็ต้องเฮาก็ต้องสู้เอานะจ้ะ อ้อยก็มีราคาพี่น้องเป็นตะมันตะมัน เพิ่นอ้อยหลายเนาะ เขาเลี้ยงอ้อยไปเยี่ยมบ้านพี่น้องคือกันเฝ้าหลาย เฝ้ากินข้าวแลงหัวสักหัวงอมย่านพี่น้องบ่ท่า แต่งตัวก็บ่เรียบร้อยเฝ้าหลายจ้าประยุนเลี้ยงพง ขอบคุณหลายๆยายประยุน <laughs> ยาย ขอบคุณหลายๆจ้า นี่เขามารับชมให้ เฮ็ดเวียกก็ได้เนาะ สู้คือเก่าล่ะจ้ะ สู้จนมันแล้วพุ่นล่ะเด้นะจ้ะ ตัดอ้อยก็เลี้ยงอ้อยเนาะเนาะค่ะ เพราะว่ายายเที่ยงกันไปตัดอ้อยซุมื้อ ราคาอ้อยก็ดี สวัสดีเด้อจ้า ไม่ได้เปิดพัดลมร้อนอยู่ในห้อง มีละ มื้อก็ไป ไปตานั่นเพิ่นปฏิสัมพันธ์กับเพิ่นแต่ว่าเจ้าของหอก็สิเริ่มเฮ็ดนี่ล่ะ สิลองไล่เบิ่ง มียายเที่ยงมีแต่อัน พี่น้องต่างประเทศก็มีเด้อเมื่อคืนนี่เพิ่นเข้ามา นี่นะ นายต้อม แต่ว่าซื้ออันยกโปรไฟล์อันบอกนั่นล่ะตัดอ้อย น้ำมือเว้นกันตัดอ้อยยามมื้อแลงค่ะ แวะมาเยี่ยมบ้านพี่น้อง ไม่ด้วยนะพี่น้อง หัวสักลงเวทีแล้วเที่ยนึงแล้ว พี่น้องเข้ามาหลายอยู่ดอกมื้อน่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ว่าน้องแม่น้องระดาคือแม่น้องใดวะเนี่ย มึงอันมึง ป้านี่มันผู้ใดเนาะ คุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆสมบัติจำชาติเราก็มาเบิ่งซุมื้อซุมื้อมาให้กำลังใจซุมื้อซุมื้อ ขอบคุณ สี่โมงสิไปฮอดห้าโมงน่ะสี่โมงสี่สิบนี่เจียงก็นั่งเซากินน้ำ กินน้ำแล้วกันถือโอกาสไล่ เขาแล้งกับหยังเนาะจ้ายายแช้งได้ได้กิน เขากับผัดหมูสั่น ยายแช้งก็ได้อมหอยกับผัดหมูคือ นอนแล้วติเมียตัดอ้อยผู้เดียวเมีย เขา อยู่บ้านก็สบายดีปวดแข้งปวดขากับธรรมดา อายุหลายแล้วกับ เป็น <laughs> ผมลูกยายน้อยสั่น โอ้ย <laughs> เฝ้าหวังกันตัวไปเสมอเสมอ ก็สิบ่โดนดอกจ้ะ ถ้าเมื่อใดว่างยายแช้งก็สิไล่เพราะเมื่อใดบ่ว่างก็คือนี่นะ นายต้อม แต่ว่าซื้อยกโปรไฟล์อันบอกนั่นล่ะ ซื้อว่าอีหยังเนาะแต่จะเรียนนำกันนะ ว่าไล่ย้ำใดแล้วก็เข้ามาเบิ่งดีดีมาให้กำลังใจดีดีจ้ะขอบคุณเลย เบิ่งกันโดนหลายพี่น้องก็สิเซ็ง <laughs> ยอดรักสิทธิโชติมาอีกแล้วยอดรักอะ <laughs> เยี่ยมบ้านผู้นั้นเยี่ยมบ้านผู้นี้พี่น้อง พี่น้องของยายเจียงก็หลายหลายดีดี พี่น้องหลายคัก การก็ได้ไปหาเงินหาทองก็ได้ สุกูสุคนล่ะ ความเจริญมีแต่ผู้เจริญรุ่งเรืองสุกูสุคนล่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า ยามเว้นไล่ห้าโมงเช้าประมาณสี่โมงจริงดอกยายยูนเอ้ยคอยไล่สุด <laughs> เขาว่า ให้กำลังใจกันดีดีเนาะพี่น้องก็ได้เขามาเบิ่ง เขามาเบิ่งสิมียอดเรียนขึ้นขึ้น ไหลขึ้น เสียงก็สิบ่ผ่านง่ายดอกพี่น้องโดนอยู่ดอก ถ้าได้ไล่สดปฏิสัมพันธ์กันถ้าเฮาบ่นั่นกันมันก็สิ อย่างเพิ่นว่าเปิด ถ้าการมองเห็นเนาะขอบคุณหลายๆ เบิ่งกันให้กำลังใจกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยังไล่แล้วล่ะ ได้หกพันกว่าแล้ว เพราะว่าห้าพัน ห้าพันมันก็ผ่านแล้วเนาะจ้ะเพิ่น สะสมนาทีเพิ่นก็ผ่านหลายแล้ว แต่ว่ายายเทียงนี่บ่ผ่านง่ายดอกละเบิ่งใกล้แล้วล่ะ ยายเทียงก็สิ ไล่ลงแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านพี่น้อง สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเขาได้นอนเมื่อใดก็ได้ก็สิ่งที่เขาว่าบ่เป็นเราได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องถามข้าวถามข้าวกันซ้ำนี่ล่ะ ยอดรักสิทธิโชติ แล้วเขามาบ่เห็นเขามา ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เดี๋ยวน้อยยายเทียงก็สิ หา ขอโทษหลายๆด้วยจ้า เข้ามาไหมพี่น้องเข้ามาไหม ถามข้าวพี่น้องว่าได้ถามข้าวพี่น้องเลยดีพี่น้อง ขึ้นน้ำ พันแปดพันเก้าแล้ว ก็สอดสอน สอนผู้เพิ่นสิ พักนอนดอกเมอยไปตัดอ้อยละ ลูกยายหน่อยสลายุดดิ แม่นบ่ครับโอ้ยลูกยาย